สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสายๆเด้อ ออกมาตลาด เช้า ออกมากินข้าวข้างนอก ออกมาหากินข้าวผัด นี่แหละ ร้านสาวร้อยคนงามน้องสาวข่อย โห เจ้าของร้าน ออกมากินข้าวทางข้างนอกวันนี้ อืม งานประจำแม่มอน สั่งกินข้าวผัด บ่มีแขกหลายเนาะมื้อนี้เนาะ เออ เออโอเคโอเคเดี๋ยวรอได้ <laughs> แม่มอนก็ไปเอากาแฟมาพี่น้อง สั่งกาแฟ กาแฟบำรุงสายตาบำรุงข้อเข่าเสื่อม บำรุงความดันแก้ความดันกาแฟอันนี้ เด้ กาแฟผักกาแฟผักซื้อ ซื้อกาแฟนี่ อยู่นี่มีสามสิบซอง สองแสน สองแสนปลาย สองแสนปลายน้อยหนึ่ง สั่งมาแต่ไทยพุ่นแหละกาแฟอันนี้ก็ได้ มาเอาอานุสิทธิ์เซโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ไปกินลองเบิงเพิ่นว่ายังดีก็กิน เฮาเป็นอิหยังก็ ก็อยู่นำแบบสิแหละเนาะเพิ่นว่าอิหยังดีก็ซื้อมากินแม่มอนก็เป็นความดันอยู่ อืมเห็นบ่ มืดบ่พี่น้อง ซื้อกินลองเบิงกาแฟ มื้อละสองซองเพิ่นว่ากินมื้อละสองซองเห็นเพิ่นโฆษณา กินลองเบิ่ง ส่งของมาลาวนี่ก็คือส่งอันบริษัทอานุสิทธิ์เซโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง ส่งของมาลาวนี่
น้ำก็บ่ใส่เนาะ
ไปรับเอาอยู่หั่น ประมาณสี่ห้ามื้อฮอดว่าซั่นซะห้ามื้อ ประมาณนั้นซะหั้นนะ แต่คันสั่งของแบบเสื้อผ้าอิหยังนี่ก็ยากยากโดนจังฮอด แม่หมอนสั่งเสื้อผ้าบ่ถือตรงบ่ตรงเป๊ะเลยส่งคืนตีกลับเลยมื้อนี้บ่เอาซ้ำ บ่ถือกับประเด็นที่เพิ่นโฆษณาหั้นนะก็เลยส่งคืน มันก็มีแม่ค้ามาขายสาลีเด้อพี่น้อง ถุงซาวพันกีบสี่สิบบาท ยังห่อนอยู่เนาะ
อืมต้มมาใหม่เด้
เออเบิ่งเอาตัวนี้เอาถุง
ต้มแล้วแล้วเขาก็มาโละ
เอาไว้ซะสามถุงนี่เอาถุงนี้
แม่เอาตัวนี้บ่
เออแม่ค้าเบิ่งหน้าแม่ค้าพี่น้อง
ขอบใจขอบใจแม่
ก็มืดบ่เห็นปานใดเนาะ ไม่แจ้ง
แจ้งแล้ว
พี่เจ้ายางมาทางพี่นี่ นี่ทางนี้ก็เขานั่งกิน เอ๊ะแม่ค้าขายหมากข้าวโพดสาลีซอยเพิ่นถุงหนึ่งพี่น้องอุดหนุนกันไป เอาแม่ค่ะ
ขอบใจเด้อแม่เด้อ
โดย กันโสดมาให้ขายหมดเด้อ มาแล้วพี่น้องข้าวผัดทะเลแม่หมอนสั่งข้าวผัดทะเล มาเด้อมากินน้ำแม่หมอนเด้อนี่ เดี๋ยวน้ำปลามาแซ่บๆกันเด้อ มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ นะสบายดีเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อกินข้าวผัด ออกมากินข้าวข้างนอกมื้อนี้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวข้างนอก นะแซ่บๆ มาเด้อถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่มอนเนาะ เอฟ ซี มาเพื่อนมากินน้ำเต็งเด้อเฮ้ย เต็งออกมากินข้าวข้างนอกได้มื้อนี้ <laughs> กินข้าวอยู่บ้านไรกับเบื่อเนาะออกมากินข้าวข้างนอก แซ่บสุดยอด
ลงมาพักบอก เอาถั่ว กินกันกับแม่มึงเนาะ
หำเดี๋ยวเห็นอยู่บ่เนี่ย จะเห็นอยู่บ่เห็นสุดหัวเลยบ่ <laughs>
อาโก้ต้มหมัก
ตัดแล้วก็เลีย
แมกโนเลียไอศครีมอารมณ์ดี
ตัดแล้วก็เลีย
แม่สั่งพัฒนี
ก็เขาอยู่กองไทยต้องยำหนาว
เป็นอาหาร
เอาตัวบ่มีน้ำส้มน้ำยังขายเดี๋ยวบ่เดี๋ยวนี้นะ ฮะ น้ำส้มมันน่ะกด กดน้อยค่ะ นี่บ่ ง่ายตู้ไปทางนั้นบ่บาดนี้ <laughs> เออ
ถ้วยหนึ่งไม่ใช่ถ้วยหนึ่งถั่วงอกไม่ใช่ถ้วยหนึ่ง งอกไม่ใช่ถ้วยหนึ่ง
แมกโนเลียไอศครีมอารมณ์ดี
อืมขอบใจ
เปียกใส่ถั่วงอก
มีหลอดบ่ล่ะ
เอางอกของตัวหนึ่ง
เอาหลอดมาให้แม่เลยเด้อ
ผมโก้ก็เอาข้าวเปียกไปเนาะเอารอด
บอกมือลิงนางดีจะหน่อยตก หาโบกก็ลิงแม่
ฮัลโหล
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เป็นคนสบาย
อยู่ห้ามเธอ
พอแล้วเอามา เอาแล้ว
ครับไม่ใช่ ฮัลโหล เออ
ดูก่อนได้เอาเด้อ
แมกโนเลียไอศครีมอารมณ์ดี
พักยัง
เปียกเขาขอ
เปียกของพ่อจ้ะ อยากมาเล่นต้องงอกกันอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเอาข้าวเปียกแล้วเด้อบัดนี้นะทะเลนะพัดทะเลนะเปิดเป็นเปลี่ยนเป็นข้าวเปียกแล้ว บ่ เพิ่นเอา บ่ผู้นี้นั่นเพิ่นสั่งพัดทะเลเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้าวเปียก เพิ่นน้ำได้กิน กิโล กิโลนะ
เออเอาพักสลัดเนาะ
อ่ะ หลายเรื่อง
ฮะ
ขอสั่งใหม่
เอาพักสลัดกับพักเสริม เออสองอย่างเนาะ งอกมาแล้วมันจะ
จะสั่งเอาใหม่เด้อข้าวเปียกเอาข้าวเปียกไป เปลี่ยน
เปลี่ยนพัดทะเลเลยกินข้าวเปียกเลย เออข้าวเปียกแล้วมาพี่ชายเขาเขาตกน้ำนะ
ก็เสียนะ
เจ้าตกน้ำ
ลูกเอารอนบ่
เออเอาข้าวแช่น้ำมาใช่
เอาแต่ก็ยังสวยหนึ่งรอน
ข้าวเปียกก็เอิ้นข้าวแช่น้ำร้อยก็ไม้นอกตลก ข้าวต้มน้ำข้าวแช่น้ำ ข้าวเปียกนอกหยอกกันพี่น้อง
ที่ได้ง่ายโต๊ะเดี๋ยวมัน ง่ายง่ายโต๊ะที่เดียวกู
ง่ายโต แม่ก็ง่ายเด้อมันว่ะ
สมาสิกหลายติมันมานั่งบ่หมดกันหรอกพี่กะ สมาสิกหลาย
พอเด้อโป่ง ไปเมื่อแบบแม่กิน กล่อง
เปียกครับยังร้อนอีกถ้วยหนึ่ง ฮะ เราแอมมากินมาให้เห็นเนาะ
เปียกใส่น้
เขาเปียกแช่น้ำเลย
ข้าวเปียกแช่น้ำ
ยังร่อนโต๊ะน้ำอีกถ้วยหนึ่ง
เจ้ากระจางเราตลกเนาะ
นะ สองถ้วยเลย ฮะ มาสดละยำมาสดละยำ
แม่นลูกมดบักสี่คนน่ะ ลูกมดบ่น่ะ
สามสามคน
ได้ลูกยิงเบิด
เออ
บอกผักเนาะพอก็ได้
นะนั่ง นั่งกินผู้พ่อก็ตลกแล้วผู้พ่อก็นั่งโต๊ะหนึ่งอีก
แยกโต๊ะ
อืมแยกโต๊ะ
ลายไหม
เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปด้วยพี่น้องเด้อโอเคบายมากินข้าวกลางนอก